แจกสูตรแกงเผ็ดเป็ดย่าง Red Curry with Roasted Duck ฉบับง่าย อร่อยเข้มข้น แกงเผ็ดเป็ดย่าง เมนูไทยรสเด็ดที่คุณต้องลอง แกงเผ็ดเป็ดย่าง Red Curry with Roasted Duck เป็นหนึ่งในเมนูอาหารไทยที่มีรสชาติเข้มข้น กลมกล่อม และหอมมันจากกะทิ ผสมผสานกับความหวานจากสับปะรด และลิ้นจี่ เป็นเมนูที่หลายคนชื่นชอบ วันนี้เรามีสูตรง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน พร้อมเทคนิคการทำให้เป็ดกรอบอร่อย และน้ำแกงเข้มข้น มาดูกันเลย ส่วนผสมที่ต้องเตรียม ส่วนผสมหลัก เป็ดย่างหนึ่งตัว หรือเนื้อเป็ดย่าง สามร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ พริกแกงเผ็ด สองช้อนโต๊ะ กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร ใบมะกรูด สี่ห้า ใบ ฉีกให้มีกลิ่นหอม สับปะรดฝอถ้วย หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ลิ้นจี่ฝอถ้วย มะเขือเทศราชินีฝอถ้วย พริกชี้ฟ้าแดงหนึ่งเม็ด หั่นแฉลบ ใบโหระพาฝอถ้วย น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับผัดพริกแกง วิธีทำแกงเผ็ดเป็ดย่าง ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบ หั่นเป็ดย่างเป็นชิ้นขนาดพอดีคำ พักไว้ ฉีกใบมะกรูดเพื่อให้มีกลิ่นหอม และหั่นพริกชี้ฟ้าเตรียมไว้ เตรียมผลไม้ เช่น สับปะรด ลิ้นจี่ และมะเขือเทศราชินี ให้พร้อม ขั้นตอนที่สอง ผัดเครื่องแกง ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใช้ไฟกลาง ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดจนหอม ค่อยๆเติมกะทิครึ่งหนึ่งลงไป ผัดให้พริกแกงแตกมัน ขั้นตอนที่สาม เคี่ยวแกงให้เข้มข้น เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วรอให้เดือด ใส่เป็ดย่างที่เตรียมไว้ลงไป เคี่ยวให้ซึมซอไม้หั่นอากาศบรสชาติ ใส่สับปะรด ลิ้นจี่ และมะเขือเทศราชินี คนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่ ปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำปลา และน้ำตาลปี๊บ คนให้ละลาย ใส่ใบมะกรูด และพริกชี้ฟ้า คนให้เข้ากัน เติมกะทิที่เหลือลงไป เคี่ยวต่อจนแกงเข้มข้น ขั้นตอนที่ห้า เพิ่มกลิ่นหอม และเสิร์ฟ ใส่ใบโหระพาลงไป ปิดไฟทันที ตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เคล็ดลับเพิ่มความอร่อย เลือกเป็ดย่างคุณภาพดี เป็ดควรมีหนังกรอบ และเนื้อนุ่ม เพื่อให้รสชาติเข้ากับน้ำแกง ใช้กะทิคั้นสด จะช่วยให้แกงมีความหอมมันมากขึ้น เพิ่มความเผ็ด หากชอบรสจัด สามารถเพิ่มพริกแกง หรือใส่พริกสดเพิ่มได้ ปรับรสตามชอบ หากต้องการรสหวานขึ้น สามารถเพิ่มน้ำตาลปี๊บได้เล็กน้อย ทำไมต้องลองทำแกงเผ็ดเป็ดย่างที่บ้าน สะดวก และประหยัด ไม่ต้องไปหาร้านอาหาร สามารถเลือกวัตถุดิบคุณภาพเองได้ ปรับรสชาติได้ตามใจ ทำเองสามารถเลือกความเข้มข้นของรสชาติที่ชอบ เมนูเพื่อสุขภาพ ได้โปรตีนจากเนื้อเป็ด และวิตามินสระอีนอจากผลไม้ สูตรแกงเผ็ดเป็ดย่าง วิธีทำแกงเผ็ดเป็ดย่าง Red Curry with Roasted Duck แกงเผ็ดเป็ดย่างทำอย่างไร อาหารไทยยอดนิยม